ทุกคนรู้ไหมคะที่อยู่ในมือนี้คืออะไร นี่ก็คือเห็ดหลินจือค่ะ ได้ยินชื่อหลายคนก็คงจะร้องอ๋อใช่ไหมคะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ บางคนนะคะเขาเรียกเห็ดหลินจือว่าเห็ดหมื่นปีก็มี เห็ดอมตะก็มีนะคะ สรรพคุณของเขาเนี่ยเรียกว่าเทียบเท่าโสมเกาหลีเลยก็ว่าได้ โดยมีการนำเห็ดหลินจือนะคะไปสกัดใช้รักษาโรคมะเร็งต่างๆได้ ต้านการเกิดเนื้องอกได้ แล้วก็ช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกัน กระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวสร้างสารต้านมะเร็ง ช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยลดความดันนะคะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยฟื้นฟูตับไตแล้วก็ปอด แล้วก็ยังช่วยบำรุงหัวใจของเราให้แข็งแรง ช่วยบำรุงเลือด ช่วยขับเสมหะ ส่วนวิธีการนำเห็ดหลินจือนำมาใช้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ก็ให้ใช้ประมาณสัก สองถึงสาม ชิ้น นำไปต้มกับน้ำประมาณ หนึ่ง ลิตร ต้มเคี่ยวนะคะ ด้วยไฟอ่อนๆนานประมาณสัก สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาทีก็ได้ เสร็จแล้วนำน้ำที่ต้มได้เอามาดื่ม เวลาที่ดื่มนะคะ แนะนำว่าให้ดื่มช่วงเช้าก่อนอาหารสักครึ่งชั่วโมง ประมาณ หนึ่ง แก้วกาแฟนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ดื่มน้ำตามมากๆ ยิ่งถ้าหากให้ได้ผลดีนะคะ ก็แนะนำว่าให้กินร่วมกับวิตามินซีด้วยก็จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่าจะช่วยเสริมสรรพคุณกันค่ะ